เพียงคุณมีแค่ของที่เหลือใช้จากก้นครัว บวกกับอุปกรณ์ไม่กี่ชิ้น คุณก็จะสามารถสร้างพลังงานความร้อน ซึ่งนำไปประยุกต์ใช้ในครอบครัวทำอย่างไร เราไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็จะมาทดสอบประสิทธิภาพของ เตาเชื้อเพลิงที่ใช้แล้วนะครับ เนี่ยเตาต้นแบบครับอันนี้เป็นเตาต้นแบบหลังจากที่เราทำออกแบบนะครับผมก็ออกแบบมานะครับก็จะมีอุปกรณ์ไม่กี่ชิ้นเนาะอันนี้คือ ที่ว่าเป็นเศษเหล็กก็แล้วกันนะครับเอามาประกอบกันนะครับ เอาอะไรที่มีพอมีก็มาทำเนาะหลักๆก็จะมีตัวนี้เป็น ตัวเตานะครับตัวเตาก็จะทำจากเหล็กกล่องนะครับอันนี้เหล็กกล่องให้ดูนะครับ อันเหล็กกล่องจริงๆก็เป็นเสานะครับขนาด4นิ้ว4 คูณ 4นิ้วแล้วก็มีฐานเชื่อมฐานติด ตัวนี้เป็นท่ออากาศครับท่ออากาศตัวนี้ก็เอาเศษเหล็กนะครับมาทำ เหล็กอยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับทำอันนี้เป็นต้นแบบ ต้องทดลองกันว่าหลังจากที่ออกแบบมาแล้วนี่มาทดลองทำเป็นต้นแบบจะใช้ได้ไหมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เติมน้ำมัน ตอนนี้สามารถที่จะขยายท่อขึ้นมาได้จะเอาประมาณ มากน้อยก็ตามความต้องการใช้งานนะครับอันนี้คือน้ำมันครับ น้ำมันใช้แล้วอันนี้เอาจากครัวเรือนนะครับน้ำมันครัวเรือน ดูนะครับไม่มีอะไรครับตอนนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ตอนนี้ไม่มีอะไร เราจะเติม ลงที่นี่เลยนะครับ เติมให้เต็มนะฮะ เติมลงไปให้เต็มเลยปิดไว้ก่อน เต็มกระบอกครับ เราก็ค่อยเปิดนะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเอาใส่นี้ก็ได้เนาะ เพื่อจะให้มัน มีเชื้อเพลิงล่อก่อน นิดนึง ไม่เยอะครับไม่เยอะ ตัวนี้ก็จะเป็น กระดาษทิชชู่นะครับกระดาษทิชชู่เอาไว้ เพื่อที่จะซับน้ำมันเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เป็นตัวจุดเริ่มต้นนะฮะไม่เยอะ ที่สำคัญครับตัวนี้ นี่คือ พัดลมเป่าอากาศนะครับเป่าอากาศ พัดลมใช้ไฟ12โวลต์แต่ว่าตัวนี้เราใช้อะแดปเตอร์จาก220แปลงมาเป็น12โวลต์นะครับ แล้วก็มาใส่ท่อตรงนี้ พอดี ก็มีชุดอะแดปเตอร์มาให้นะครับ ตัวนี้เราก็เอาเทปพันนิดนึง แต่เราก็เริ่มปรับน้ำมันลงครับน้ำมันก็จะไหลลง ก็ให้ไหลลงไปตามท่อท่อเหล็กนะครับท่อเหล็กมานี่ อันนี้ อากาศจะค่ำแล้ว เราก็เริ่มจุดนะครับจุดน้ำมัน เอากระดาษทิชชู่ ติดแล้วนะครับเราจะเอาลงไป ตัวนี้เป็นแค่จุดล่อนะครับให้มันติดนะครับ ให้น้ำมันข้างในมันร้อนนะครับ เราจะจุดล่อให้มันนะครับไฟขึ้นมานิดนึง ให้ติดไฟ ตอนนี้ยังไม่มีปฏิกิริยานะครับ ปรับน้ำมันให้ ซึมลงไปนิดนึงเอาหยดเบาๆครับหยดเบาๆไม่ต้องหยดเยอะ น้ำมันเริ่มติดแล้วนะครับ ไฟเริ่มติดนะครับ เราก็จะมาเริ่มปรับ ทีเราเริ่มปล่อยลมเข้าไปก่อนนะครับ นี่นะตอนนี้เรา เริ่มปรับอากาศนะครับจุดไฟให้ติดเราก็เริ่มปรับอากาศ ถ้าลมแรงเราก็ปรับ นี่ครับคือเตาตอนนี้ไฟเริ่มติดแล้วครับ ไฟเริ่มติดแล้วครับ โอ้โห อันนี้คือเตาเริ่มติดแล้วสามารถปรับได้นะครับ อันนี้คือสัดส่วนผสมน้ำมันเนี่ยน้ำมันจะเยอะไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าใส่ลมเยอะเข้าไปเนี่ย ครับนี่เป็นการทดสอบ เตาพลังงาน จากน้ำมันที่ใช้แล้วต้นแบบนะครับ ถ้าน้ำมันหมดนะครับ มันก็จะซึม สังเกตว่าที่โลหะจะเป็น ออกสีส้มสีม่วงเลยนะครับ เกิดความร้อนสูงที่ก้นเตานะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ก็เห็นแล้วว่าพลังงานที่ได้จาก น้ำมันที่เราใช้แล้วเนี่ยแทนที่เราจะทิ้งเปล่าไป เป็นมลภาวะ เป็นสิ่งแวดล้อม เราก็นำมาใช้ประโยชน์นะครับ โดยใช้กับเตาพลังงานนะครับ ซึ่งเราพัฒนาต้นแบบนะครับ อันนี้เป็นเครื่องต้นแบบ ซึ่งเราก็จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นในการให้ความร้อนนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามีดีๆมาฝาก พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
โอ้บ้านน้อยกลางนา สุขตามประสาบ้านทุ่ง มีเรื่องราวให้แต่งปรุงเพื่อทำบ้านทุ่งให้พัฒนา โอ้บ้านน้อยกลางนา สุขตามประสาบ้านนอก มีเรื่องราวมาเล่าบอกช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ